สวัสดีครับวันนี้ผมช่างกุญแจชินอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือได้ทำกุญแจ Alphard นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวให้ดูนะครับว่า ใช้ได้หรือเปล่า ตอนนี้เราได้โปรแกรมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Alphard นะครับ มีประตูสไลด์ซ้ายขวานะครับ ลูกค้ามาเดิมใช้ไม่ได้นะครับ และรีโมทห้อยแยกวันนี้เกะกะลุงพลังนะครับ ตอนนี้ช่างกุญแจชินได้โปรแกรมดอกใหม่ให้เป็นที่เรียบร้อย เราจะ test ระบบตัวประตูสไลด์ประตูล็อกสตาร์ทนะครับว่าใช้ได้หรือเปล่าตามเข้ามา ตอนนี้เก็บไว้เลยเนื่องจากว่าใช้ไม่ได้นะครับ โอเค เราจะอ่า unlock ก่อนสะเก็ดไฟนะครับติดแล้วนะครับอ่าเปิดเลย ตอนนี้เป็น smart นะครับเรากดเลยโอเคต่อไปเราจะ test สไลด์ครับ กดค้างไว้ มาแล้วนะครับอ่าฝั่งนู้นด้วยมองด้วยกดค้างเลยโชว์เลย เรียบร้อย สไลด์ซ้ายขวามาเต็มอ่ากดจับ มาอ่าโน่นก็กดกลับนะครับมาอ่ามา test สตาร์ทคราวนี้ตัวนี้มี immobilizer นะครับกุญแจทั่วไปสตาร์ทไม่ติดต้องมีการลงโปรแกรมนะครับปิดเข้าไป เรียบร้อยเป็นอันว่าสมบูรณ์แบบในการทำตัว Alphard นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดมีรถนอกนำเข้านะครับกุญแจหายกุญแจเพิ่มก็สามารถติดต่อเราได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หก สาม หก สอง แปด สอง นะครับ ช่างกุญแจชินบริการทั้งในและนอกสถานที่ขอบคุณครับ